หย่อนเลยได้ไหมอ่ะ ปลาอะไรไม่รู้ถ้าเกิดเป็นปลาช่อนน่าจะกัด จิบทั้ง บอกแล้วเป็นปลาช่อนน่าจะกัด คางดำ <laughs> ปลาน้ำท่วมขึ้นมานะครับก็เห็นมันขยับขยับอยู่ กัดเฉย ฝากไว้ด้วยครับเจ้าคางดำครับนี่ปลาช่อนไซส์โอเคอยู่ หนึ่งแต้ม <laughs> ตีชะโดชะโดก็มีนะครับฝั่งนี้แต่หามันไม่กัดมันไปไหนก็หมดก็ไม่รู้ทุกทีมาปุ๊บมันจะขึ้นน้ำต้อนรับนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนมาตีปลาช่อนครับปลาช่อนนะน้ำท่วมขึ้นจากคลองขึ้นมาครับเริ่มเข้าแนวน้ำตื้นนะพอเข้าแนวน้ำตื้นพวกปลาช่อนมันจะเข้าตามนะครับตามพวกนี้กัดปากอยู่หลายตัวนะกัดอยู่ในหญ้ากัดอยู่อะไรเราก็หาเลือกตีตามแนวน้ำตื้นๆได้เปรียบได้ผล มาด้วยคันยักษ์ทองครับเนี่ยคันยักษ์ทอง ก็โอเคอยู่เซ็นได้เลย สุดยอดมากครับผมลองดูกันต่อ